สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ตึก ที เอส ที นะครับ บนชั้น ยี่สิบเอ็ด เป็น ที่ตั้งของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ซึ่งสอนเกี่ยวกับทางด้านปริญญาโท แต่สิ่งที่ผมอยากจะ นำเสนอให้ดูก็คือวิวครับ นี่อยากจะให้ ดูวิวนะครับ มองลงไปข้างล่างเนี่ย อันนี้คือเส้นทาง เอ่อ ทาง เอ่อ นี่ก็คือแยก ลาดพร้าวนะครับ เนี่ยที่เห็นตรงนี้ฮะ แยกลาดพร้าว นั่นก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ อยู่ตรงนู้นนะฮะ นั่นก็ตึกปตท.แล้วก็กระทรวงพลังงานครับ นี่คือ มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ และตรงนี้ก็เป็น โทลเวย์นะฮะ โทลเวย์ที่จะมุ่งหน้า ไปยังสนามบิน ดอนเมืองนะครับ ตึกนี้ก็คือตึกซันทาวเวอร์นะฮะเนี่ย ตึกซันทาวเวอร์ นั่นก็ มา ดูอีกทีก็มีคอนโด เกิดใหม่ ด้านข้างของ เอ่อมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นนะครับ ดูอย่างนี้นะครับ มันก็ได้บรรยากาศ แปลกตาดีนะฮะ มองจากมุมสูงเข้าไป ไกลๆทางนู้นนะก็คือ แยกสะพานที่จะไปทางรัชโยธิน แล้วก็ ทางซ้ายก็จะไปทาง เอ่อ เอ่อประชาชื่นนะครับ นี่ก็คือวันเสาร์ ที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ มองมาข้างล่างเนี่ยฮะ ดู ที่จะเขียนป้ายนะฮะ เนี่ยทางซ้ายผมก็เลี้ยวซ้ายไปสะพานควาย ตรงไปดอนเมือง สะพานลอยไปลาดพร้าวรัชโยธินนะครับ แล้วก็ มีกลับรถ อันนี้ก็เป็น ไทยยานยนต์นะครับ ยนตรกิจ อ่า ใช่ ยนตรกิจฮะ ขาย บี เอ็ม อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยฮะ ถ้าเลยไปทางขวามือสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นตึกการบินไทยครับ มองตรงนั้นเป็นยอดแหลมสูงๆเห็นไหมครับ นั่นคือสำนักงานใหญ่ของธนาคาร ไทยพาณิชย์ครับผม นี่คือ วันเสาร์บ่ายๆนะครับ ชั้น ยี่สิบเอ็ด ครับ มองไปไกลๆทางนู้นก็คือ ทางลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ไปมอเกษตร นู้นออกไปนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีตึกสูงอะไรมากทางนู้นครับ และตึกนั้นก็คือที่เป็นปูนอินทรีหลังคือ เอส ซี Asset นะครับของทางกลุ่มของชินวัตรครับผม ครับก็ขอรีวิวให้ชม ภาพมุมสูงนะครับของเส้นทางโทลเวย์ที่จะไปดอนเมืองนะครับ แล้วก็เส้นทางวิภาวดีรังสิตนะครับ บ่ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกศูนย์ ครับ